เอาละครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิว แอดออน ครับว่า แอดออน hook นะผมนี่อันนี้ นี่ อันนี้คือ แอดออน ตะขอหรือว่าเกี่ยวไว้ปีนต้นไม้ได้นะผม นี่ นี่ปีนต้นไม้ได้โอ้ นี่ถ้าเกิดว่าเราโยนมันไม่ดีนะ ก็จะมานี้นี่ดูปึ๊บใช่ปะมันก็จะลงพื้นเลย เนี่ย วิธีการทำให้มัน ขึ้นอยู่บนต้นไม้คือเราต้องเล็งมันดีๆผมให้มันขึ้นอย่างนี้ มันก็จะขึ้นนะ มันจะขึ้นง่ายๆเลย อันนี้ไม่ได้ รับ ปึ๊บนี่เห็นป่ะ พยายามเล็งมันดีๆฮะไม่ก็สูงๆหน่อยปึ๊บ อันนี้เล็งไม่โดนนะฮะ เนี่ย พยายามเล็งให้มัน เออเนี่ยอย่างนี้ได้เนี่ย แล้วก็เวลาลงก็ ง่ายๆเลยจึ๊บ โอ้โหเป็นแอดออนที่ รู้สุดยอดมากผม นี่ฮะเฮ้ยเดี๋ยวอยากรู้ว่าแล้วว่าเอ๊ะมันเกี่ยวสัตว์ได้ไหมเดี๋ยวหาสัตว์กัน สัตว์เอออยู่ไหนจ๊ะ สัตว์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  ไม่เจอสัตว์นะอยู่ไหน อ๋อเนี่ยเจอแล้ว เออแปลว่า ฆ่าสัตว์ไม่ได้นะครับผม ว่ามันบาปไม่ใช่แล้ว นี่ก็ไปต้นไม้ นี่ก็เล็งปุ๊บ ถ้าเกิดเราเล็งมันไม่โดนมันก็จะไม่ขึ้นให้นะ มันก็จะลากพื้นไปนี่แทน เนี่ยอย่างนี้ เนี่ย เล็งปุ๊บนี่ กระโดดลงไปนี่นี่จะถึงจะได้ต้องอยู่ใกล้ๆมาเลยนะนี่ข้อเสียมันเลยนะ เวลาลงก็ปุ๊บ โอ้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  นี่ลงมานี่ขาหักได้เลยนะเนี่ย นี่อุ๊บ ก็ไปโหลดเล่นกันดูนะครับผม แต่วันนี้ก็แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ จุ๊บอีกทีนึง ปึ๊บนี่ ปึ๊บ